สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ วันนี้ช่องมานะชัยชาแนล ขอชวนเพื่อนๆ คุยเกี่ยวกับเรื่องเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 10 ครับ เหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 10 นั้น อย่างที่เราทราบกันคือออกครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2561 62 แต่ณวันนี้ปีพ.ศ. 2564 เรายังไม่ค่อยได้เจอเหรียญ10 บาท2สีรัชกาลที่ 10 ปี 63 กันนะครับ ก็เลย ขออนุญาตเชิญชวนเพื่อนๆ แสดงความคิดเห็น ว่า ท่านใดมีกันบ้างแล้วครับ ถ้ามีแล้วก็ ทักทายอวดรูปอวด เหรียญกันได้นะครับ อย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าปัจจุบันนี้ ลักษณะการใช้จ่ายของคนไทยเรา จะมีการจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันต่างๆผ่านมือถือหรือมีการโอนเงินกันซะมากกว่าที่จะได้ จับ เงินสดจับแบงค์จับเหรียญนะครับ ก็เลยทำให้โอกาสในการเจอเหรียญ ปี 2563 ยากขึ้นไปอีกครับผม โดยตัวผมเองนั้นก็ยิ่ง พยายามเสาะหาก็ไม่เจอครับผม ก็พยายามจะ หา ปี 63 ไม่ได้ครับผมยังไม่ได้เจอเลยนะครับ ก็อย่างที่เรียนแจ้งถ้าเพื่อนๆท่านใดมีก็แสดงความคิดเห็น หรือ ลงรูปลงภาพอวดกันได้ครับผม ท้ายนี้ ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับผม